จะเป็นยังไงเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งที่พยายามจะสร้างครอบครัวให้ยิ่งใหญ่ท่ามกลางอุปสรรคมากมายแต่จู่ๆเขาดันตกลงไปในบ่อแตงกวาดองและถูกดองมากว่า100 ปีนั้นทำให้สิ่งที่เขาสร้างมาทั้งหมดต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งสวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง An American Pickle 2020 ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรี เรื่องราวของเฮอร์เชลคลีนบามพระเอกหนวดเข้มสวมเสื้อหนาเตอในยุคโบราณเขากำลังขุดร่องน้ำเป็นหลุมขนาดใหญ่อย่างลำบากท่ามกลางอุณหภูมิอันหนาวเหน็บในยุโรปตะวันออกในปี 1919 ซ้ำร้ายพวกของเขาด้านหักแต่เพื่อให้งานมันเสร็จจึงต้องใช้มือทำแทนในแต่ละวันเฮอร์เชลต้องทนกับอุปกรณ์ที่ไร้คุณภาพทั้งจอบทั้งรถลากที่พังไม่เว้นแต่ละวันจนปาฏิหาริย์นั้นก็เกิดขึ้นเมื่อเขาได้พบกับซาร่าสาวแกร่งผู้มาพร้อมกับผ้าคลุมแต่ฐานะไม่ค่อยดีนางเอกของเรื่องนั่นเองครับเธอกำลังคุยกับคนขายปลาต่อราคาแล้วก็ต่อราคาอีกเนื่องจากเงินของเธอไม่พอเฮอร์เชลก็เดินเข้าไปจีบเธอโดยไม่ลังเลเขาถามเธอว่ามาตลาดแห่งนี้บ่อยหรือเปล่านะซาร่าก็ยืนงงก่อนจะพูดกับคนขายปลาว่ามันแพงไปหนาจากนั้นเธอก็เดินหนีออกมาการจีบนั้นเป็นอันว่าล้มเหลวแต่ก็ไม่ได้ทำให้เฮอร์เชลล้มเลิกเขาทำงานเป็น2เท่ารีบเร่งงานและก็นำเงินไปซื้อปลาให้กับซาร่านั่นก็ทำให้เธอประทับใจมากพร้อมกับกัดหัวปลาอย่างมีความสุขโดยที่คนขายปลาก็นั่งงงกับคู่รักคู่นี้ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็ตกลงคบหาดูใจกันในช่วงฤดูร้อนนั้นการพูดคุยทำให้รู้ว่าทั้งสองมีอะไรที่เหมือนกันตั้งแต่ชอบสีดำไปจนถึงครอบครัวโดนฆ่าด้วยกลุ่มของกองกำลังคอสแซกหรือกองกำลังทหารม้าในกองทัพรัสเซียเฮอร์เชลใส่ใจในการกระทำของซาร่าแม้กระทั่งว่าเธอจะจาม4 ครั้งติดกันเขาหยิบผ้าเช็ดหน้าให้เธอสั่งของเหลวแล้วก็ส่งคืนกลับมาเวลาอยากอยู่กันตามลำพังก็จะพากันไปที่หนองน้ำพูดคุยถึงความฝันซาร่าเธออยากทำงานจนรวยพอที่จะมีหลุมศพสวยๆไว้ใช้ส่วนเฮอร์เชลอยากกินน้ำโซดาก่อนตุยเฮอร์เชลพูดกับซาร่าว่าถ้าเราอยากรวยเราจะต้องอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันนะจนในที่สุดทั้งคู่ก็แต่งงานกันต่อหน้าคนทั้งเมืองทว่าความสุขนั้นแสนจะสั้นกองกำลังคอสแซกบุกเข้าโจมตีบ้านเมืองจนไม่เหลือซากเนื่องจากทุกคนในเมืองนี้เป็นชาวยิวมันได้ทำลายโลกทั้งใบของพวกเขาแต่เมื่อสองเราอยู่ข้างกันจะไม่มีสิ่งใดมาล้มได้ต่อจากนั้นเฮอร์เชลและซาร่าก็ได้ย้ายมาอยู่ยังอเมริกาถ้าเทียบกันแล้วชาวอเมริกาใจดีกว่ากองกำลังคอสแซกเยอะเลยเฮอร์เชลได้ทำงานในโรงงานแตงกวาดองในตำแหน่งคนทุบหนูที่นี่มีแต่ชาวยิวถ้าเขาทุบได้10 ตัวเขาจะได้เงินถึงแม้จะไม่ใช่งานในฝันได้เงินเพียงน้อยนิดทว่าเขากลับภูมิใจที่ได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเองและก็ยังคงเก็บเงินจนสามารถซื้อหลุมศพของทั้งครอบครัวกินบามได้ทำให้ซาร่าร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ในที่สุดทั้งเฮอร์เชลและซาร่าก็มีลูกด้วยกันเฮอร์เชลกล่าวคำสาบานขึ้นว่าครอบครัวเราลูกหลานจะทรงอำนาจแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในอีก100 ปีข้างหน้าแล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปขณะที่เฮอร์เชลกำลังไล่หนูอยู่บนชั้น2เขาประหลาดใจที่จู่ๆหนูจำนวนมากก็รวมตัวกันมีหนูตัวใหญ่เดินไล่เขาจนเขาก็พลัดตกลงไปในบ่อหมักแตงกวาดองคนงานก็ยกฝามาปิดไว้พอดีโดยที่ไม่สนใจเฮอร์เชลเลยเคราะห์ซ้ำมีคนประกาศกลางโรงงานว่าโรงงานถูกปิดตัวลงในตอนนั้นทำให้คนงานทุกคนออกจากโรงงานกันหมดในทันทีตัดภาพมาเมื่อเวลาผ่านมา100 ปีเด็ก2คนที่กำลังบังคับโดรนเล่นกันอยู่แต่ดันเผลอขับเข้าไปในโรงงานแตงกวาแห่งนี้โดรนก็ได้บินไปชนฝาจนเปิดออกเด็กทั้งสองคนก็เดินเข้าไปดูก่อนจะตกใจที่เฮอร์เชลลุกขึ้นมาจากบ่อทำเอาเด็กกลัวแล้วก็วิ่งหนีกันไปข่าวก็ดังสะพัดไปทั่วนักวิทยาศาสตร์แว่นหัวกะทิของเมืองนี้แถลงการใหญ่โตว่าน้ำแตงกวาดองคงสภาพเฮอร์เชลไว้ทีแรกนักข่าวก็ไม่เชื่อแต่พอนักวิทย์แว่นอธิบายตามหลักวิชาการให้ฟังจนทุกคนก็ยอมเชื่อเขาแต่เฮอร์เชลก็ไม่ได้ดีใจเลยที่ยังมีชีวิตอยู่กลับกันเขาเสียใจที่ทุกสิ่งที่รู้จักได้เปลี่ยนไปทุกคนที่เขารู้จักและครอบครัวไม่มีอีกแล้วนักวิทย์แว่นก็ได้ช่วยตามหาประวัติของซาร่าเธอเสียชีวิตไป80 กว่าปีแล้วเฮอร์เชลที่ไม่เชื่อเลยขอให้ไล่ดูอย่างละเอียดอีกสักครั้งแต่ก็ไม่มีเฮอร์เชลก็ชกเข้าไปที่หน้านักวิทย์แว่นจนล้มไปผ่านไปไม่นานนักวิทย์แว่นก็เดินมาพร้อมกับข่าวดีเฮอร์เชลยังมีญาติเหลืออยู่เหลนชายนามว่าเบนกรีนบามชายหน้าตาธรรมดาที่ตอนนี้อายุเท่ากับเฮอร์เชลความสุขมากมายพรั่งพรูออกมาจนทำให้เขาลืมความเจ็บปวดที่เกาะกินไปชั่วขณะหนึ่งต่อจากนั้นเฮอร์เชลที่ใส่เสื้อตัวเดิมรีบเร่งฝีเท้าออกมาดูหน้าตาเบนหลานชายของเขาเมื่อทั้งคู่ได้พบกันก็โผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจเบนจึงชวนเดินทางกลับอพาร์ตเมนต์ก้าวแรกที่เฮอร์เชลได้สัมผัสความสงสัยความกลัวอยู่ในหัวเต็มไปซะหมดตึกรางบ้านช่องใหญ่โตมีคนขับสกูตเตอร์ผ่านไปในขณะที่เบนเรียกรถแท็กซี่นั้นซึ่งเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมเดินได้นี้มันทำให้เฮอร์เชลกลัวแต่ก็ยอมเข้าไปนั่งในรถแต่ด้วยดีจนทั้งสองก็มาถึงอพาร์ตเมนต์มันเป็นเพียงห้องเล็กๆพออยู่พอใช้ได้เบนไม่มีแฟนใช้ชีวิตง่ายๆทำงานที่บ้านเบนถามเฮอร์เชลว่าอยากกินอะไรหรือเปล่าอาหารอาจจะยังไม่ถูกปากมากนักนมก็ถูกแปรรูปเป็นเครื่องดื่มหลายอย่างหรืออยากจะลองดื่มโซดาดูไหมคำพูดนั้นทำเอาเฮอร์เชลสนใจขึ้นมาเบนก็เลยสาธิตวิธีใช้เครื่องอัดก๊าซเข้าไปในน้ำและก็ให้เฮอร์เชลลองกดปุ่มดูเมื่อลองชิมดูก็ต้องอึ้งอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อนทำเอาเฮอร์เชลตื้นตันเบนก็ได้สั่งเครื่องเล่นดนตรีเปิดเพลงยุคเก่าให้เขาฟังจนเบนก็เริ่มออกท่าทางเต้นเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายทีแรกเฮอร์เชลจะขอผ่านแต่สุดท้ายก็ยอมมาเต้นด้วยต่อจากนั้นเบนก็พาเฮอร์เชลเดินเท้าสำรวจอย่างในเมืองใหญ่อาหารการกินเป็นอะไรที่เฮอร์เชลชอบมากเพราะเดินไปทางไหนก็มีให้กินเต็มไปซะหมดเบนเล่าว่ายุคนี้คู่รักมีความหลากหลายมากขึ้นมีคู่รักข้ามเชื้อชาติอยู่มากมายพอกลับมาถึงบ้านเฮอร์เชลถามเบนว่ามี รองเท้าและถุงเท้ากี่คู่เบนก็ตอบว่ามีรองเท้า9คู่ถุงเท้า25คู่นั่นมันก็ทำให้เฮอร์เชลคิดว่าเบนรวยมากแต่มันก็เป็นแค่เรื่องปกติแล้วในสมัยนี้เฮอร์เชลจึงทายว่าเบนทำงานเป็นหมอหรือทนายแต่ความจริงแล้วเบนเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าบู๊บ๊อบเป็นแอปที่เอาไว้ตรวจดูว่าร้านแห่งนี้มีจริยธรรมมากน้อยเพียงใดเบนใช้เวลากว่า5ปีแล้วในการสร้างทว่าเขายังลังเลที่จะขายมันอาจจะด้วยเพราะยังไม่มีบางอย่างสมบูรณ์เฮอร์เชลก็ชี้ไปที่รูปของนักร้องแล้วก็ถามว่าเป็นรูปพ่อแม่นายหรอแต่มันเป็นรูปของนักร้องชื่อดังเฮอร์เชลจึงถามถึงรูปครอบครัวว่าทำไมห้องนี้ไม่มีเลยสักใบเบนก็เลยเดินไปหยิบมาให้ดูเขามีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักมันเป็นหนังสือเก่าๆที่มีรูปของเฮอร์เชลซาร่าซึ่งได้ให้กำเนิดลูกชายชื่อมอสกรีนบามเป็นหัวหน้าคนงานของโรงงานอิฐต่อมาลูกของมอสเดวิดกรีนบามทำงานเป็นนักบัญชีจนมาถึงเบนพ่อแม่ของเขาได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเฮอร์เชลอยากจะไปเยี่ยมหลุมศพของตระกูลกรีนบามเพื่อกล่าวอำลาอาลัยหลุมศพแต่ดูเหมือนเบนจะไม่อยากไปด้วยเลยพยายามหาข้อแก้ตัวเพราะเขาไม่ได้เคร่งศาสนาคำกล่าวอะไรพวกนั้นเขาลืมไปหมดซะแล้วตัดภาพมาที่กลางดึกคืนดังกล่าวที่เบนกำลังคิดถึงชื่อและสีของแอปที่มันอาจจะดีกว่านี้เขาเหลือบไปเห็นเฮอร์เชลที่ยืนมองท้องฟ้าเลยทำให้เบนใจอ่อนรุ่งเช้าทั้งคู่ก็เดินเข้าไปยังหลุมศพเฮอร์เชลเหมือนจะจำหลุมศพที่เขาเคยซื้อไว้ให้กับซาร่าได้จึงเดินนำไปและก็ได้พบว่าสุสานมันอยู่ใกล้ถนนใหญ่มีคนเอาขยะมาทิ้งป้ายยักษ์บังแสงอาทิตย์จนต้นไม้ใหญ่แถวนั้นตายเฮอร์เชลน้ำตาก็ไหลที่สุสานแห่งนี้มันดูแย่มากเลยถึงอย่างนั้นเขาก็จะสวดขณะที่สวดเบนที่เบื่อๆเลยหยิบมือถือขึ้นมาดูเป็นการฆ่าเวลาในตอนนั้นเองที่มีคนงานก่อสร้างเปลี่ยนโปสเตอร์ใหม่เป็นโฆษณาวอดก้ารสวานิลาเฮอร์เชลจึงเข้าใจผิดว่าเป็นพวกกองกำลังคอสแซกเลยเดินปรีเข้าไปหาเรื่องก่อนจะเกิดการแลกหมัดกันขึ้นแต่ก็เป็นเฮอร์เชลที่เหมือนจะเกรงกลัวฝากรอยแผลให้กับคนงานทุกคนเบนที่เข้ามาห้ามก็โดนลูกหลงไปซะด้วยสุดท้ายทั้งเฮอร์เชลและเบนก็ถูกนำตัวไปขังเพื่อคุมความประพฤติเบนเสียเงินประกันตัวออกมาทว่าเมื่อถึงอพาร์ตเมนต์เฮอร์เชลกลับไม่ยอมแพ้คิดจะซื้อป้ายโฆษณามาทำลายมันทิ้งซะซึ่งนั่นก็เป็นไปไม่ได้เลยเพราะมีราคาแพงถึง 2,000 กว่าเหรียญตัวเบนนั้นมีเงินน้อยลงทุกทีเพราะยังไม่ได้ขายแอปพลิเคชันและยังไม่สามารถหาสีของโลโก้ได้ถ้าหากเลือกผิดอาจจะหมายถึงชีวิตจบเฮอร์เชลกล่าวว่าใครจะสนล่ะว่าจะสีอะไรสิ่งสำคัญมันอยู่ที่การกล้าที่จะขายกล้าที่จะทำอะไรสักอย่างจนเบนก็มีความกล้าเพราะส่งอีเมลไปขายแอปให้กับเพื่อนของเขาที่เป็นนักธุรกิจและเพื่อนของเบนก็เลยนัดคุยกันพรุ่งนี้คริสเตียนนักธุรกิจหนุ่มไว้หนวดเคราเพื่อนของเบนเดินมาพบเจอกันคำแรกที่พูดก็คือเขาจะไม่ลงทุนเพราะเบนมีประวัติติดคุกถ้าคนทำแอปศีลธรรมแต่ไม่มีความเป็นศีลธรรมซะเองใครจะรับได้กันนะคริสเตียนเสนอว่าบางทีอาจจะต้องลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างมันยังไม่สายเกินไป เบนก็กลับไปหาคริสเตียนโดยอาการผิดหวังเป็นอย่างมากเบนด่าเฮอร์เชลว่าทุกอย่างมันพังเพราะนายคนเดียวที่ทำให้เขามีคดีติดตัวเฮอร์เชลเลยแนะนำให้ทำธุรกิจแตงกวาดองเพราะเขามีความรู้ซึ่งนั่นทำให้เบนหัวเสียเฮอร์เชลบอกว่าเราควรจะทำเพื่อให้พ่อแม่ของเบนภูมิใจเบนตวาดกลับว่าอย่าได้พูดเรื่องพ่อแม่ของเขาอีกเพราะเฮอร์เชลไม่รู้จักพวกเขาด้วยซ้ำเฮอร์เชลเลยสาบานว่าจะสร้างอาณาจักรคลีนบาร์ขึ้นมาให้รุ่งเรืองเองนับแต่นี้ไปเราขาดการแล้วเขาจึงเดินออกมาต่อจากนั้นเฮอร์เชลจึงไปซื้อแตงกวาที่ห้างแต่ปรากฏว่ามันแพงเอามากๆเลยก็เลยเดินดูตามถังขยะก็เห็นถุงแตงกวาและก็ถุงเกลือที่อาจจะไม่ถูกใช้ด้วยซ้ำเขาเก็บรถเข็นและของจำเป็นมากมายที่ไม่มีใครสนใจค้นหาขวดโหลมากมายเพื่อใช้ดองส่วนน้ำก็ใช้น้ำฝนเฮอร์เชลก็เข็นรถเข็นไปขายแตงกวาดองในเมืองทันใดนั้นเองก็มีคู่รัก LGBT เดินเข้ามาถามสิ่งต่างๆนานาว่าปลอดภัยหรือเปล่าผลิตจากที่ไหนพอคู่รักเปิดดมดูก็ถึงกับต้องประทับใจกับกลิ่นอันรุนแรงเตะจมูกมากก็เลยขอซื้อทั้งหมดไปในราคา 20 เหรียญเฮอร์เชลก็เลยบอกว่าเอาโหลมาคืนด้วยนะก่อนที่คู่รักจะขอถ่ายรูปของเฮอร์เชลไว้ด้วยทางด้านเบนที่ชีวิตเขาเหมือนเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งเขาเลยพยายามไปไหนมาไหนเพื่อให้มีไอเดียในการทำแอปใหม่ขึ้นมาทว่าข่าวเกี่ยวกับเฮอร์เชลกับแตงกวาดองแบบดั้งเดิมของเขาดังไปทั่วโลกโซเชียลมีคนเข้าไปดูกว่าล้านวิวมีการสัมภาษณ์ออกทีวีเฮอร์เชลก็เลยใช้จังหวะนี้กล่าวกับเบนว่าเบนคิดผิดแล้วเขาขายได้มากมายเลยทำเอาเบนโกรธแล้วก็โทรไปร้องเรียนเรื่องความสะอาดของแตงกวาดองกับสาธารณสุขจนทางรัฐเข้ามาคุยกับเฮอร์เชลว่าห้ามขายพร้อมโดนปรับ 12,000 เหรียญต่อจากนั้นคู่รัก LGBT ก็ได้ผ่านมาเห็นเฮอร์เชลนั่งเศร้าอยู่ข้างถนนพอโดนห้ามขายแตงกวาดองถ้าไม่ปรับปรุงเรื่องคุณภาพเธอสองคนเลยแนะนำว่างั้นลองลงทุนทำบริษัทเลยสิเฮอร์เชลเลยตอบว่าไม่มีเงินจ้างหรอกนะคู่รักก็เสนอว่าแล้วถ้าใช้นักศึกษาที่ต้องการฝึกประสบการณ์ล่ะไม่ต้องเสียเงินจ้างแต่แลกกับความรู้และวิธีการทำมันทำให้เฮอร์เชลกลับมีกำลังใจอีกครั้งการคัดนักศึกษาเริ่มขึ้นอย่างขมักเขม้นมีการรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีทางด้านของเบนที่นั่งอยู่ในร้านบาร์เหลือบไปเห็นที่หน้าร้านมีผู้คนมากมายกำลังถือแตงกวาดองกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยโมโหเป็นอย่างมากในตอนนั้นที่เขาคิดไอเดียออกว่าจะเปลี่ยนแปลงแอปของเขาว่าอย่างไรเลยเสนอกับคริสเตียนแต่ว่ามันก็ยังเสี่ยงเกินไปทางด้านของเฮอร์เชลทำสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจไว้ในการซื้อป้ายโฆษณามาฟันทิ้งทำความสะอาดหลุมศพของครอบครัวตัวเองใหม่รุ่งเช้าวันต่อมาเบนไล่ดูข่าวที่เกี่ยวกับเฮอร์เชลอย่างกับว่ามันเป็นเรื่องตลกจนไปสะดุดตากับข่าวที่พาดหัวว่ามีนักลงทุนใหญ่อยากจะร่วมลงทุนกับเฮอร์เชลซึ่งนักลงทุนคนนั้นก็คือคริสเตียนเพื่อนของเบนนั่นเองครับทุกอย่างทำให้เบนตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเอายังไงกันต่อ เขาเปิดดูวิดีโอเมื่อตอนที่เขารับปริญญาพ่อแม่เข้ามาแสดงความยินดีกับเบนเด็กหนุ่มซึ่งดูไฟแรงเอามากๆเลยในตอนนั้นแล้วพ่อแม่ก็ให้เงินก้อนหนึ่งไปเปิดบริษัทเบนทนดูไม่ได้ก็เลยปิดมันไปทันใดนั้นเองเฮอร์เชลกลับมาบอกว่าเขาทำสำเร็จแล้วนะและจะช่วยเหลือเบนเองเบนที่ตอนนี้คิดได้แต่ว่าเฮอร์เชลต่างหากที่ทำลายชีวิตของเขาเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในจิตใจเบนโกหกว่าคนเก่งๆคนดังๆเขาเล่นทวิตเตอร์กันและจะต้องพูดความคิดเห็นทั้งหมดออกมาเฮอร์เชลที่หลงกลก็ให้เลขาพิมพ์สิ่งที่เขาคิดโดยมีผู้ช่วยซึ่งเป็นเด็กฝึกงานประสบการณ์ที่รับมาพิมพ์ให้เธอมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดเพราะแน่นอนว่าเนื้อหาเต็มไปด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนามีความละเอียดอ่อนอย่างมากตัดภาพมาในรุ่งเช้าเฮอร์เชลที่ตื่นขึ้นมาได้พบกับคนมากมายที่มารออยู่หน้าที่พักของเขาทีแรกเฮอร์เชลคิดว่าเป็นลูกค้าแต่จริงๆแล้วคือเหล่าผู้คนที่มาประท้วงเพื่อจะไล่เขาตั้งหากล่ะทางด้านผู้ช่วยของเขาก็ย้ายไปอยู่ฝั่งผู้ประท้วงซะได้เธอก็เอ่ยขอโทษเฮอร์เชลแต่มือยังคงยกป้ายขับไล่เขาไปด้วยเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่โตก่อเกิดสองฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยฝั่งที่เห็นด้วยมองว่าเขาเป็นคนออกตัวแรงมีอิสระในการพูดแม้กระทั่งต่อสาธารณะส่วนฝ่ายที่ไม่ชอบก็บอกว่าเขามันหัวรุนแรงเหยียดเพศคลั่งศาสนาทางด้านของเฮอร์เชลก็ได้ถูกเชิญตัวไปออกรายการสัมภาษณ์อารมณ์ประมาณโหนกระแสนักข่าวก็ซักถามความคิดเห็นของเขาตามที่โซเชียลเฮอร์เชลก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความเชื่อในแง่มุมของเขาและไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาความร้ายแรงของโลกโซเชียลเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำทำเอาคนดังหลายคนเข้ามาปกป้องจนต้องมีการโต้วาทีแมตช์กระชับมิตรเกิดขึ้นซึ่งทุกข่าวเบนรับรู้ทุกอย่างต่อจากนั้นที่มหาวิทยาลัยฮัดสันเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มารอการฟังโต้วาทีในครั้งนี้คิมเอครุนศาสตราจารย์หญิงวัยกลางคนที่จะมาโต้วาทีในครั้งนี้กับคำถามเกี่ยวกับการกดขี่ทางเพศซึ่งเฮอร์เชลที่หลงยุคมาเขาก็ตอบกลับว่าผู้หญิงนั้นเป็นทาสพวกเธอมีมือเล็กไว้คอยบริการตามร้านอาหารทั่วไปก็มีเห็นเต็มไปซะหมดนั่นเป็นคำพูดที่ศาสตราจารย์คิมรับไม่ได้เป็นอย่างมากเธอกล่าวว่าเป็นความคิดที่ขยะแขยงมากเฮอร์เชลเลยสวนเธอไปว่านี่ไงเธอกำลังเป็นเมนซึ่งแม้จะพูดถึงเรื่องความรุนแรงขนาดนี้ก็ยังมีคนสนับสนุนจนเบนที่แอบมาเป็นคนดูในครั้งนี้ด้วยจึงแกล้งดัดเสียงและก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับศาสนาที่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนจนทำเอาเฮอร์เชลที่ตอบอย่างตรงไปตรงมาจนเขาก็ถูกไล่กระทืบหนีหัวซุกหัวซุนออกมาเขาหนีไปยังหลังร้านอาหารแห่งหนึ่งที่กำลังเปิดข่าวเกี่ยวกับตัวเขาว่ากลายเป็นคนไม่มีสัญชาติแล้วเนื่องจากไม่มีข้อมูลของเขาอยู่ในระบบเบนกำลังนั่งดูข่าวทางทีวี จากนั้นเฮอร์เชลก็เข้ามาทางบันไดหนีไฟเขาต้องการให้เบนพาเขาหนีเข้าประเทศแคนาดาไปเป็นมนุษย์ยุคหินซึ่งก็ไม่ถือเป็นการช่วยเหลือแต่เป็นการแลกเปลี่ยนในเมื่อเบนคิดว่าเฮอร์เชลเข้ามาทำให้ชีวิตของเบนพังงั้นช่วยพาเขาไปแคนาดาจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันอีกเบนจึงยอมใจอ่อนนำทางเฮอร์เชลเพื่อข้ามแดนไปยังที่หมายจนมาถึงระหว่างทางที่ไม่มีถนนทำให้ทั้งคู่ต้องเดินเท้ากันอย่างเดียวจึงเกิดเรื่องราวการเดินทางขึ้นทั้งเบนที่หกล้มมือเป็นแผลเฮอร์เชลก็ฉีกเสื้อของตัวเองมาพันแผลให้แม้ตัวเขาจะไม่มีอะไรเลยสักอย่างหรือตกกลางคืนอันหนาวเหน็บเบนที่แทบจะทนไม่ไหวเฮอร์เชลก็เข้ามาสวมกอดเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้จนในที่สุดก็พากันมาถึงเขตชายแดนจนได้ในตอนนั้นรถลาดตระเวนขับผ่านมาพอดีเลยทำให้ทั้งสองต้องนั่งหลบกันสักครู่หนึ่งต่อจากนั้นเบนก็ถามถึงอดีตของเฮอร์เชลว่าต่างกันแค่ไหนซาร่าดูเป็นคนที่น่าทึ่งมากเขาจึงอยากรู้จักเธอมากขึ้นแต่ก็ยอมรับตัวเองว่าซาร่าคงไม่อยากเจอเขาเขาอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวที่แบบเธอต้องการเขารู้สึกผิดในใจก่อตัวขึ้นในใจของเบนเขาเลยบอกกับเฮอร์เชลว่าไม่ต้องหนีไปไหนแล้วนะมาอยู่กับเขาเขาจะคอยช่วยแก้ปัญหาแต่เฮอร์เชลนั้นก็รู้อยู่เต็มอกว่าเบนเกลียดขี้หน้าเขาเบนจึงสารภาพทุกอย่างที่เขาทำเพื่อขัดขาเฮอร์เชลให้ฟังพร้อมเอ่ยขอโทษเฮอร์เชลก็ต่อยไปเต็มแรงจนเบนก็สลบลงไปแต่ด้วยเสียงที่ดังจึงทำให้ตำรวจลาดตระเวนเดินเข้ามาเจอเฮอร์เชลพอดีก็เลยต้องหนีหลบไปเขาที่ไม่รู้จะเอายังไงต่อจึงได้เปิดกระเป๋าของเบนดูแล้วก็พบกับที่โกนหนวดก็เลยจัดการปลอมเป็นเบนแล้วก็ให้ตำรวจไปจับเบนที่ตอนนี้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเฮอร์เชลแทนต่อจากนั้นเรื่องก็กลายเป็นข่าวดังขึ้นโรงพักขึ้นศาลกันใหญ่โตเบนที่ให้ทนายของเขาช่วยอธิบายว่าเขาสลับตัวกันแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเพราะทั้งสองคนหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะออกมาเฮอร์เชลที่ได้เห็นข่าวว่าเบนถูกเนรเทศออกนอกประเทศก็รู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยเขาเดินกลับเข้าห้องไปหยิบหนังสือรูปครอบครัวออกมาดูอีกครั้งแต่ก็ดันมีกระดาษบางอย่างตกลงมาจากหนังสือซึ่งนั่นก็คือภาพวาดของเบนที่วาดครอบครัวแสนสุขโดยมีพ่อแม่ที่แทนชื่อด้วยบูป๊อปและตัวเขาตัดภาพมาที่เบนที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปเขาพยายามหาสัญญาณมือถือแต่ก็ไม่มีเลยที่นั่นไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลยจนต้องไปขอความช่วยเหลือจากโบสถ์เขาต้องเข้าร่วมพิธีอาลัยให้กับผู้เสียชีวิตหลังจากพิธีจบเฮอร์เชลก็ปรากฏตัวขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นและก็ยื่นภาพวาดให้กับเบนเขารู้แล้วว่าจริงๆเบนเป็นคนรักครอบครัวแค่ไหนที่ไม่ขายแอปพลิเคชันมันเป็นเพราะกลัวที่พ่อแม่จะผิดหวังนั่นคือการให้ความเคารพครอบครัวในแบบของเบนเฮอร์เชลและครอบครัวทุกคนรู้สึกภูมิใจในตัวเขาเฮอร์เชลชวนเบนไปนั่งที่หนองน้ำที่เคยนั่งกับซาร่าปรับความเข้าใจกันเบนเกิดชอบแตงกวาดองเข้าแล้วมันทำให้ทุกคนคลั่งไคล้เลยอยากจะลองทำเว็บขายแตงกวาดองไปทั่วโลกดูในเมื่อทั้งคู่ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่ออยู่แล้วงั้นมาทำธุรกิจครอบครัวกันดีกว่าต่อจากนั้นทั้งสองก็กลับไปที่อเมริกาเพื่อไปเคารพหลุมศพของซาร่าครั้งนี้เบนออกปากชวนเฮอร์เชลสวดไว้อาลัยและก็จบโดยการนั่งดูหนังเก่าที่มีนางเอกเป็นชาวยิวเฮอร์เชลก็เลยเอ่ยชมไม่หยุดปากแล้วหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม